ครับ สวัสดีครับพบกับช่องโอวิยะอีกนะครับ ตอนนี้เกือบเที่ยงแล้วนะครับ นี่คืออาหารเช้านะฮะรวบตึงมื้อเที่ยงนะครับ ก็จะเป็นน้ำพริกไข่เค็มนี่ฮะน้ำพริกง่ายๆนี่ฮะน้ำพริกเมื่อวานไปออกรายการโอริวันช่องห้าฮะก็มีสปอนเซอร์ให้น้ำพริกมานะครับ น้ำพริกตาแดงมีสองรสน้ำพริกกากหมูกับน้ำพริกตาแดงแมงดาชอบนะครับเพราะว่าไม่เผ็ดมากและไม่หวานมาก เพราะว่าเป็นคนที่ไม่ชอบกินหวานนะครับ อร่อยมากนะครับ วันนี้ฝนมันจะตกนะฮะก็เลยกินแบบง่ายๆนะครับ ผักมีอยู่แล้วก็มีแตงกวา มีอะไรอะถั่วพูเหี่ยวแล้วตั้งแต่เมื่อคืนมีมะเขือไข่เค็มแค่นี้นะฮะก็เป็นมื้อที่วิเศษสำหรับพี่อุ๊บแล้วนะครับ อยู่ง่ายกินง่ายแล้วก็เป็นคนง่าย ๆนะครับทำอะไรแบบเราไม่ต้องไปอ่าอะไรนะมากเรื่องมาก มากเรื่องมากความหรือเยอะนะฮะกินอย่างนี้ดีกว่าสบายใจอ่ะกินไปด้วยคุยไปด้วยนะน้ำพริกอันนี้น้ำพริกกากหมูเดี๋ยวของ ของไอ้นี่ยังไม่กิน โอ้ น้ำพริกกากหมูนะครับนี่อ่าเขาจะใส่กากหมูชอบที่ไม่เผ็ดมากเวลาพี่อุ๊บกินก็จะตักมาเยอะๆเลยจะได้ไม่ต้องตักซ้ำเพราะว่าเดี๋ยวต้องแช่ตู้เย็นนะกินแล้วก็กะให้พอดีนี่ นะครับนี่อร่อยแน่เลยโอ้ยขอเมื่อวานโทรไปขอคุณวันเจ้าของรายการบอกว่าขออีกนะคะเพราะมันอร่อย <laughs> เรื่องกินดิฉันไม่อายเลยค่ะด้าด้าด้าขอลูกเดียวไปไหนชอบคนน่ะเหมือนกับดรสุรินทร์เมธานีเป็นอีบ้าหอบฟางเวลาฉันไปไหนนะฉันไม่เคยอายในเวลากินนะพร้อมคือเขาบอกกินปุ๊บเดินเลยฮะวิ่งเดินไปเดินมาเวลาไปกินตามงานตามร้านอาหารจะเป็นคนประเดิมเปิดงาน <laughs> บางคนจะอายม้วนบอกโอ้ยอุปริยะไม่มีการอายสำหรับเรื่องกิน <laughs> ด้านทนหนา <laughs> อิ่มท้องไว้ก่อนกินไปด้วยคุยไปด้วยนะเนี่ยน้ำพริกเขาบอกถ้ามีอะไรอ่ะหมูทอดหรือไข่เจียวว่าจะอร่อยนี่มันไม่ทันแล้วฝนมาแล้วเนี่ยกินไปด้วยนะ อืม ชอบกินผัก เน้นผักผลไม้ หกสิบสองปี เราต้องดูดีฝนตกแล้วค่ะตายแล้วเดี๋ยวต้องย้ายแน่เลย <laughs> กินก่อน อืมลมอย่ามานะครับว้ายอย่ามานะคะลม อืม ตกมาสองวันแล้วนะครับอากาศเย็นดีครับสองวันนี้นอนสบายๆนะครับเออพัดอย่ามาทางนี้นะตรงนี้เป็นช่องลมมันจะพัดออกข้างนอกครับมาตรงนี้หมดเลย เดี๋ยวเราจะกินได้นะยังไม่ย้ายเนาะ อืม น้ำพริกมันจะหวานพอดีพอกินกับไข่เค็มก็เข้ากันเลยไข่เค็มชอบไข่ยำไข่เค็มกับข้าวสวยก็อร่อยนะอืม นะกินด้วยกันครับแฟนคลับอืม อืม อร่อยมากๆเลยครับมื้อนี้ นะ ซื้อข้าวปากสิบบาทได้สองมื้อละมื้อเช้ามื้อเที่ยง <laughs> ก็หลังสงกรานต์นะฮะหลังสงกรานต์ พี่อุ๊บก็รับงานเป็นพรีเซนเตอร์ ปลาสลิดโจรสลัดบางบ่อนะครับถ่ายหลังสงกรานต์รับรองอร่อยแน่บางบ่อเขาคุณภาพอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยอัปเดตทีว่าอ่าคุณสมบัติอย่างไรราคาเท่าไรสั่งซื้อได้ที่ไหนนะครับ ฝนเริ่มตกแล้วนะเดี๋ยวถ้ามันมาแรงพี่ปิดคลิปก่อนเนาะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะสาดแล้วมันเริ่มมาแล้ว อืม กินง่ายๆครับ กินเพื่ออยู่ใช่ไหมไม่ได้อยู่เพื่อกินใช่ไหม <laughs> ยั่วๆนะครับนี่น้ำพริกตาแดง เอฟ ซี จะชอบกัน ตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับ มีฟ้าด้วย บอกฟ้าเดี๋ยวหลบก่อนเนาะปิดก่อนเนาะไม่ไหวแล้วเดี๋ยวกินอีกคำหนึ่งโอ้ยกฟ้าค่ะ อืม <laughs> แล้วอีกแป๊บหนึ่งคำหนึ่งเนาะ กำลังอร่อยเลยต้องปิดก่อนนะฝนมันฝนมันสาดแล้วนะครับ อืมได้บรรยากาศจังเลยฝนตกฟ้าร้องกินข้าวนอกบ้าน อ่ะ อืม ปิดก่อนเนาะ พี่ปิดก่อนนะครับฝนตกแรงแล้วนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวกินเผื่อนะครับนี่นี่ ปิดก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจพี่อุ๊บกันนะครับขอบคุณครับ เพจ <laughs>